นางมัทนาปฏิเสธเยื่อใยรักจากเทพบุตรสุเทพ จึงถูกสาปให้กลายเป็นดอกกุหลาบและลงมาอยู่ในป่าหิมพานต์ จะกลับคืนร่างเป็นหญิงสาวเพียงคืนวันเพ็ญเท่านั้น เว้นเสียแต่นางมีความรักจึงจะกลายร่างเป็นมนุษย์ถาวร จนกระทั่งนางพบรักกับท้าวชัยเสนและแต่งงานกัน มัทนาก็กลายร่างเป็นมนุษย์เรื่อยมา แต่อนิจจา รักนี้ช่างขมขื่น เมื่อคนรักของนางมีมเหสีอยู่แล้ว มัทนาถูกใส่ความว่าเป็นชู้กับทหารเอกของท้าวชัยเสน ถึงขั้นถูกสั่งนำไปประหาร นางก็หอบหัวใจบอบช้ำหนีกลับไปยังป่าหิมพานต์ เทพบุตรสุเทพเห็นแล้วก็รู้สึกสงสาร ลงมาหาและเสนอให้นางเป็นมเหสีพร้อมจะรับกลับไปอยู่บนสวงสวรรค์ด้วยกันอีกครั้ง มัทนาก็ปฏิเสธอย่างไม่ลังเล หัวใจของนางป่นปี้เกินกว่าจะรักใครได้ ในเมื่อนางไร้หัวใจ เทพบุตรสุเทพก็จะไม่ยอมให้นางได้รักกับบุรุษใดอีก ชาตินี้ทั้งชาติจงอย่าได้สมหวังในความรักอีกเลย ว่าแล้วก็สาปให้มัทนากลายเป็นดอกกุหลาบชั่วนิรันดร์